4 เรื่องเจ้าปัญหาที่ไม่ควรนำมาสนทนากัน 1. การเมือง ได้ยินข่าวมันนับไม่ถ้วนในครอบครัวพ่อแม่ลูกทะเลาะกันเพราะเลือกกันคนละพรรค เลือกไม่เหมือนกันนั้นไม่เป็นไรแต่มันมีปัญหาตรงที่เอาเรื่องการเมืองมาพูดคุยกัน อีกฝ่ายก็ด่าพรรคนั้นชมพรรคนี้อีกฝ่ายก็บอกพรรคนั้นน่ะไม่ดีต้องพรรคนี้สิโกงน้อยกว่าพูดกันไปแขวะกันมาหาข้อยุติไม่ได้กลายเป็นทะเลาะกันไม่คุยไม่มองหน้ากันทั้งบ้าน ดังนั้นใช้ดีใครชอบใครเชียร์พรรคไหนก็เชียร์อยู่ในใจอย่าเอามาสนทนากันเพราะเรื่องศรัทธาเป็นเรื่องของจิตใจ 2. ความแตกต่าง ยุคนี้จะว่าไปการเหยียดเพศผิวพรรณรูปร่างหน้าตาที่มันแตกต่างกันดูเหมือนจะน้อยลงไปแต่ก็เชื่อว่าความรู้สึกเช่นนี้เนี่ยยังมีอยู่ในใจของใครอีกหลายคน การที่เขาเกิดมาสรีระสูงต่ำดำขาวอ้วนผอมหรือมีเพศสภาพที่ไม่ตรงกับชาติกำเนิดหรือมีรสนิยมทางเพศที่มันแตกต่างออกไปไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันรสนิยมหรือทางเลือกในชีวิตก็แตกต่างกัน ฉะนั้นการหยิบยกเรื่องความแตกต่างมาพูดคุยกันอย่างไม่เปิดกว้างเนี่ยจึงไม่ควรกระทำครับ เพราะบางคนเนี่ยเขาเกิดมาเขาเลือกทุกอย่างให้ชีวิตของเขาไม่ได้แต่เราน่ะเลือกได้ว่าอะไรที่ควรพูดออกไปและอะไรไม่ควรพูด 3. เรื่องส่วนตัว คำว่าส่วนตัวก็ควรเป็นส่วนตัวดังนั้นไม่ควรจะคุยเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายมากจนเกินไป โดยเฉพาะเมื่อยังไม่รู้จักกันสนิทพอ บางคนมาเจอหน้ากันก็ทักทายแบบไม่เข้าหูแล้วทำไมอ้วนจังเลยอ่ะเฮ้ยสิวฝ้าเต็มหน้าไปทำอะไรมา ผอมมากขนาดนี้เป็นโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่า แค่ฟังคำแรกนี้ก็ไม่อยากจะคุยต่อแล้วล่ะครับ หรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวของตัวเองมากจนเกินไปคุยเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวเรื่องปัญหาสามีเรื่องปัญหาของลูกเรื่องปัญหาของภรรยาหรือกำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย คือเจอกันก็โยนขยะใส่กันก็ให้แล้ว อย่าไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วยการไร้มารยาทและก็อย่าไร้กาลเทศะด้วยการเปิดเผยตัวตนให้คนอื่นเขารู้เห็นโดยที่เขาไม่อยากรู้เห็นอะไร 4. เรื่องคนอื่น เวลาอยู่ต่อหน้าใครก็ควรคุยกับคนคนนั้นไม่ใช่อยู่ต่อหน้ากันแต่กลับไปคุยเรื่องของคนอื่น บางคนอาจจะบอกว่าคุยเรื่องของกันเองหมดแล้วก็เลยหันไปคุยเรื่องของชาวบ้านบ้าง ปัญหาก็คือการที่เราคุยลับหลังเขาเนี่ยเขาไม่มีโอกาสอธิบายหรือตอบโต้อะไร และอย่างก็คือยิ่งเราสนใจเรื่องของคนอื่นมากเท่าไหร่ก็จะสนใจเรื่องของตัวเองได้น้อยลง และเมื่อไม่มีเวลาสนใจเรื่องของตัวตนจะพัฒนาให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้อย่างไร และข้อสำคัญที่ต้องพึงระวังเอาไว้ ถ้ามีใครนินทาเรื่องของคนอื่นให้เราฟังต่อหน้า ให้รู้ไว้ว่าเราน่าจะเป็นเหยื่อรายต่อไป